สวัสดีวันหยุด สุดสัปดาห์นะคะ วันนี้ จะพาไปกินข้าวนอกบ้าน ตอนนี้กำลังนั่งรถจากเยียบแล่ เข้าสู่เมืองSandvikenนะคะ จะไปกินข้าว เพราะว่า คุณผู้ชายเขาอยากออกไปกินข้าวนอกบ้าน <laughs> ในส่วนเราไม่อยากไปแต่ก็ไปก็ได้ ไปกินที่ร้านเพื่อนเป็นอาหารบุฟเฟ่นะคะ คือ คนเวียดนามแต่ก็ทำอาหาร คล้ายๆกับอาหารคนไทยนี่แหละค่ะ เดี๋ยวจะพาไป กินอาหารกลางวันกันที่นั่นนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เราก็มาถึงเมืองSandvikenแล้วนะคะ กำลังจะเดินไป ร้านอาหาร เดี๋ยวมาดูกันว่าอาหารจะน่ากินไหม มาถึงแล้ว ตอนนี้ก็มาถึงแล้ว โก ดูแล้ว เราจะไปกินอาหารบุฟเฟ่กันนะคะ เฮ้โรเก สวัสดี สวัสดี Vad gör man สวัสดี
สวัสดีครับ
Vad gör man สวัสดี
ส วัสดี
På thai Hur gör man สวัสดี
สวัสดี
Nej, inte bara så.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs> เฟ่กันนะคะ <coughs> Är det gott, Roger?
Mm. Very good.
อาหารบุฟเฟ่ นี่ มีซูชิด้วยนะคะ มีซูชิด้วย อันนี้เขาก็จะมีเติมมาเรื่อยๆนะคะ มีทั้งวันกับบุฟเฟ่ทั้งวัน
Nej. Ja.
เฮ้ยานี่ เฮ้ยเจ้าของร้านนะคะเนี่ย Hon är ägare. Välkommen till
Royal Thai Sandviken.
Ja.
Royal Thai Sandviken.
Sandviken. แล้วก็จะมีไอติม <coughs> ไอติมกับกาแฟนะคะ อาหารว่างกินแล้วก็ดื่มกาแฟ Jobba på.
Hej.
Hej, hej.
<laughs>